จีน นี่นะคะ ไปกินกันเนาะ สวัสดีจ้า มาเลยจ้า มาเลยจ้า เพื่อนๆ เข้าสวนเก็บผักเหมือนเดิมนะคะ เปียกๆ อยู่ดอกไม้ ฝนตก <laughs> ทำงานบ้านเพิ่งเสร็จ เดี๋ยวจะพา FC ไปเก็บผัก วันนี้จะกินเมี่ยงปลานะคะ เมื่อวานบอกแล้วว่าจะกินเมี่ยงปลา ทำงานเสร็จก็ทำกับข้าวให้แฟนยายเสร็จก็เดี๋ยวเข้าสวนกัน ไปเก็บผักกินเมี่ยงปลากันเนาะ ยายจะนี่เก็บเอาแต่ใบเขาไปห่อเนาะ ใบใหญ่ๆ ไปห่อเมี่ยง จะกินเมี่ยง ใบข้างล่างเอาไว้เก็บให้ไก่ ใบข้างบนเก็บไปกินเมี่ยง จะแก่หมดแล้วใบผักยาย กำลังจะไอ้นั่นใหม่ เพาะใหม่ ยายถอนให้ไก่กินเกือบหมดแล้ว แต่พวกนี้ยายจะเอาไว้ เอาเมล็ดนี่ เอาไว้อย่างนี้เลย เอาไว้ให้เขาออกดอก ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า ยายตั้งกล้องไว้ มัวแต่เก็บผัก พวกนี้มันใบมันอ่อนๆ นะ ไม่ค่อยชอบ มันไม่กรอบเนาะ เมล็ดเหลือเยอะๆ อยู่นะนี่ จะว่าจะมาเอามาปลูกอีกก็ มันปลูกอีกก็ได้เนี่ย มาโรยๆ ไว้ แต่ว่าก็อยากกินผักอื่นมั่งเนาะ เห็นไหมเนี่ย พวกนี้เยอะแยะเลยเนี่ย นี่วันก่อนยายปลูก ยายเพาะไว้เนี่ย อันนี้ผักกาดแก้วเนี่ย ถ้า มดไม่กิน ไอ้นั่นไม่กินก็เยอะอยู่เนี่ย นู่น อันนู้น อันนู้นกรอบ แต่ใบมันไม่ใหญ่ สำหรับกินเมี่ยง สำหรับกินส้มตำโอเคนะ เอาไหม โอ้ย ไอ้นั่นกล้องก็ อะไรนะ ไม้เสียบๆ ก็หลวม ไป ใบหอม ผักชี เอาผักชีก่อน มา ได้แล้วผักชี เดี๋ยวยายขอไปขุดกระเทียมเอาสักหัวหนึ่งเด้อ ขุดกระเทียมก่อน เดี๋ยวดูก่อน โอ้ย วันไหนว่างๆ ยายจะมาขุดไปดองเพื่อนๆ กำลังดองเลย มันกำลังแก่ ดองไว้สักโหลนึง เอาไว้กิน ไป เนี่ย มันกำลังพอดีเลย เอาไว้สักหน่อย แก่ โอ้ย เดี๋ยวหงายท้องอีก ปิดกล้องก่อน เดี๋ยวเขาเห็น โอ้โห ดูดิ โอ้โห หัวเบ้อเร่อเลย เดี๋ยวหาหัวเล็กๆ ก่อน นี่ได้แล้วนะคะ เพื่อนๆ อยากกินอะไรเข้าสวน อยากกินอะไรลงห้องใต้ดิน ไม่ได้ไปตลาดนะคะ <laughs> ไปตำน้ำจิ้มกัน ทอดปลานะคะ ปลาสองอย่างสองชนิดนะคะ มาทอดปลาเสร็จแล้ว ลวกขนมจีน ตำน้ำจิ้มกันนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเพื่อนๆ นี่วันนี้ยายตำใส่ถั่วนะคะ มีกระเทียม พริก รากผักชี แล้วก็ใส่ถั่วลงไป ถั่วลิสง แล้วปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาล มะนาว ผงนัว ขนมจีน นี่นะคะ ไปกินกันเนาะ สวัสดีจ้า มาเลยจ้า มาเลยจ้า เพื่อนๆ มากินกันเด้อ มาเด้อ อันนี้ชิมแล้วในห้อง ในบ้านนะชิมแล้ว ดูก่อนนะ ถ้าเกิด โอ้ย ร่วง เชอรี่ร่วง ใครขอเนี่ย ถ้าเกิดยายกินปลาไม่หมด ยายก็จะไปตำน้ำพริกนะคะ อากาศร้อนๆ แมลงวันเริ่มมาแล้วนะคะ กินอันนี้มันต้องกินใจเย็นๆ เนาะ กินเมี่ยงเนาะ อ๋อ เข้าไป นี่แหละ ยายชอบกินแบบเนี้ย ต้องมีให้ครบ ขาดไม่ได้ก็คือผักชีกับต้นหอมนี่แหละ มันจะอร่อย ผักชี ต้นหอม ผักสลัด อุ้ย แมลงวันเยอะแท้ อากาศร้อนๆ เมืองฝรั่ง มีแมลงวันด้วย เนี่ย มันก็เยอะเนาะเพื่อนๆ เนาะ มันใหญ่ มันใหญ่ คำใหญ่ มันก็หลายอย่างเนาะ ทำไงได้นะ มันก็ต้องกินคำใหญ่หน่อยเด้อ ปลานี่เหมือนปลากระพงบ้านเรา วันนี้อร่อยมากๆเลยเพื่อน มากินตอนผักชีแก่แล้ว ได้ผักชีได้ใบหอม ได้ผักสลัด แค่นี้กินได้แล้วเมี่ยง ดูแดดออกอีกแล้ว เมื่อกี้ ตอนไปเก็บผักฝนลงเม็ด อุ้ยอร่อยเพื่อนๆ ยอดตั๊กแตน ต้องกินช้าๆช้าๆใจเย็นๆ <laughs> มาเด้อเพื่อน แมลงวันนองๆมาตอมอะไรเนาะมากินอะไรเนาะ ฮะกินพริกเป็นหรือเปล่า ปลาตัวนี้อร่อยดีอยู่ เหมือนปลากระพง โอ้ยวันนั้นลืมไปว่าซื้อปลาดุกมาเดี๋ยวจะตำน้ำพริกปลาดุก โอ้ย เสียมารยาทจริงๆเลยนะเนี่ย ไม่ได้เชิญสักหน่อยหนึ่ง แมลงวัน ถ้าร้อนๆชอบมาอยู่ข้างบ้าน ข้างบ้านมันเย็น โอ้โห คลิปถึงไหนแล้วเนี่ย ตัดก็ไม่เป็นด้วยคลิปนะ ไปแค่นี้แหละเพื่อนๆ มีแมวพาลูกมาเดินเล่นในบ้านยาย จะเก็บก้างมาให้แมว เห็นแมวพาลูกมาเดินเล่น แมวธรรมชาตินะ จะว่าแมวป่าครึ่งป่าครึ่งบ้านนะเพื่อน เขาก็อยู่แถวๆนี้แหละ แต่เขาไม่ให้เราเข้าใกล้นะ แล้วก็ไม่มีใครให้อาหารนะ เขาก็หาอาหารกินเอง พยายามไม่ให้อาหารเขานะ เพราะว่าถ้าให้เขาเดี๋ยว เขาก็มารอกินแต่อาหารเราทีนี้ เพราะหน้าหนาว ก็ไม่มีใครให้อาหาร อร่อย อร่อยจริงๆ หยอดยาตั๊กแตนเหลือเมื่อวาน ปะ คลิปยาว บ๊ายบาย คิดถึง คิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายต๊ะด้วยนะคะ